สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใหม่ Isuzu มิว เอ็กซ์ ตอนนี้ครับเราเดินทางมายังฟาร์มบรอนวินแคนเนลที่คุณนัทมาสอนพิเศษที่แรกกันในวันนี้ เห็นไหม
มาแล้ว เออเก่งมาก
โอ้ยอยากรับฟี่แนนซี่เอ
เอ้ยนะดอดมารับห้น้าบ้านเลยนะป่าป่าป่าพออยู่บ้านป่ะ
ย เอ ย ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
น้องเมย์ครับ
นี่เคยฝึกอยู่นานยังครับ
ครึ่งปีได้ครับ
เออแล้วเจ้าของบ้านอยู่ไหนอะครับ
พี่เบนสวัสดีครับ
นี่พี่เบนอ้าวสวัสดีครับขออนุญาตมาบ้านหน่อยนะครับ
ได้ครับผมครับผม
พี่เบนเป็นเจ้าของน้องเมย์
ใช่ครับ
เออซึ่งน้องเมย์นี่เคยถูกเลี้ยงดูโดยพี่นัท
อ๋อครับผม
แล้วทำไมถึงไปวางใจให้เขาเลี้ยงดูอะครับ
เอ่อพอดีนี่นัดนี่เรารู้จักกันมาประมาณ สิบปีได้ครับผมพี่เป็น breeder ทีนี้เนี่ยเพื่อนกันที่เป็นคนจูงหมาด้วยกันเนี่ยเขาก็แนะนำนัดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอายุประมาณเนี้ยปกติแล้วจะไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเท่าไหร่
เออ ครับ
แต่นี้นัทก็ค่อนข้างจะใช้ได้กับสิ่งพวกนี้ให้หมาอยู่ในมือเขาเนี่ยเราไว้ใจเราก็เลยไว้ใจให้นัททำมาตลอดเวลาแล้วก็นัทก็มีฝีมือค่อนข้างดี
ครับ อืม อืม แล้วพอมา train กับเขาแล้วการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับคือจากหมาที่ปกติแล้วมันขี้กลัวหรือไม่ค่อยเข้ากับคนเท่าไหร่นี้พออยู่กับนัทแล้วแบบเชื่องมือเหมือนกับรู้จักกันมานานอะ
เออ
นัทก็เล่นกับมันเหมือนเพื่อน
มีผล ผลเป็นไงครับ ไปประกวด ได้รางวัลไหมครับ
ก็ ชนะต่อเนื่องครับ
ชนะต่อเนื่อง
ตอนนี้ไม่ได้ไปประกวดเพราะว่ามันเพิ่งจะมีลูกไปเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้เอง
อ๋อ แล้วลูกอยู่ไหนครับ
อ๋อเนี่ยครับ
ผมอยากเลี้ยงหมาเลยอ่ะ อยากเลี้ยงเลยอ่ะ
ตัวนี้เลย
ผมเห็นแล้วอยากทำไมถึงเอาตัวนี้อ่ะ
มีแววครับดูโครงสร้างแล้วได้เปรียบคือตรงไหล่
เออ
กระดูกต้องใหญ่ๆ
เออ
หน้าเนี่ยครับจะหล่อสังเกตได้จะหล่อกว่าตัวอื่น
อ๋อ
ดูง่ายเพราะว่ามีตัวเปรียบเทียบ
ขายตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณสี่หมื่นถึงสี่หมื่นห้าครับประมาณ
สี่หมื่นห้า
ครับผม
โอ้
คือถ้าซื้อจากนอกเนี่ยตัวหนึ่งต้องตกอยู่ที่ประมาณแสนห้า
โอ
พวกนี้
้
ถ้าหมาประมาณนี้นะครับ
พ่อก็นำเข้าครับ
อืม
เพราะว่าพ่อเขาเป็นอเมริกันแชมป์
อืม
พี่เปิดก็ซื้อแล้วก็ส่งให้ผมจูงประกวดนะครับ ไม่ยากเลยครับ
<laughs>
เข้าทางเลย
ไหนตัวเด็กๆอย่างนี้ฝึกได้ยัง
เริ่มได้แล้วครับต้อง
ไหนเราฝึกเด็ก
อ่าได้ได้
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อทำให้สุนัขเขาแบบกลัวหล่นนะครับแล้วเพื่อให้เขาเกร็งขาถ้าเขายืนแล้วเขาขยับเขาจะหล่น
อ๋อ
เพื่อจะไม่ให้เขาจะขยับเพื่อจะให้เขายืนนะครับ
ให้สัญชาตญาณไปในตัว
ครับ
นี่คือไม่เคยจับเลยเพิ่งเราเพิ่งจะได้เจอกับตัวนี้ครั้งแรก
เนี่ยก็เพิ่งมาบางพี่เนี่ย
จับปุ๊บนิ่งปั๊บเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยพี่มีวิชาไงอ่ะดูดิเชิดให้เขาหล่อเลยอ่ะเฮ้ยเรากำลังจะหล่อนะ เอาไหม
เล่นไม่เป็นนะครับ
ยังไม่รู้แล้วจะสอนมันเล่นยังไงครับ <laughs> เอาที่สอนอย่างนี้เลยเหรอนี่
ครับอย่างอย่างของกินเขาไม่กินกินไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็ต้องสอนเขากัดสอนเขาแทะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ให้ให้เขารู้จักกัด เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเริ่มกัดเป็นแล้วเดี๋ยวเขาจะแทะเป็น
อ๋อ ไม่อย่างนี้แล้วชอบไหม
ชอบครับ
เอาไหม
เขาไม่ให้หรอกครับ
<laughs> ขอบคุณพี่เบนมากนะ
ครับ
ครับพี่เบนสวัสดี
ครับครับ
ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อไตตันครับอนาคตแชมป์นะครับ
ผมต้องไป train ต่อที่บ้านฟาร์มรอตไวเลอร์อีกฟาร์มหนึ่งครับ
รอตไวเลอร์อุ้ยแล้วมันจะไม่กัดผมเหรอครับ
ไม่กัดครับพี่ใจดีครับ
ไม่กัดอะไรรอตไวเลอร์นี่ขึ้นชื่อเรื่องดุมากนะ
อ่าตัวใหญ่นี่แหละครับแต่ใจดีครับ
ใจดีที่ไหนผมไม่เคยได้เห็นรอตไวเลอร์ที่ไหนใจดีเลย
เดี๋ยวพี่ ลองดูผมบอกใจดีก็ใจดีดีครับ
โอ้ อ่า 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 โอ้ดูตาตาขวางเลย
ครับ ไม่ไม่ no ไม่เอาลูก
เฮ้ยปราบได้ไงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาดิ พูดรู้เรื่องเลย
เฮ้ยนั่งเลยอ่ะนั่งเลย ตัวนี้ไม่กัดใช่ไหมครับ
ไม่กัดครับเดี๋ยวผมปล่อยก่อนมันเครียด
นี่เครียดเหรอครับ
เดี๋ยวมันเครียดครับ
ดูยังไงว่าเครียด
มันเริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยจอยเริ่มกังวลมา
แล้วเขาจำจำพี่นัทได้ไหมครับ
ได้ครับ อันนี้น้องเฟียครับเขาธนารักษ์
พี่เฟียธนรัตน์
ครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอ่าเป็นเจ้าของ อ่าฟาร์มที่นี่
ใช่ครับเป็นเจ้าของฟาร์มเองครับ
อ่า
ปกติเขาจะเป็นสุนัขที่แบบเข้ากับคนได้ยากพอฝึกเขาก็จะแบบ ปรับเปลี่ยนทัศนคติตัวเขาเองอะครับว่าอ่าได้เจอคนมากมายได้ไปประกวดเขาจะเป็นสุนัขที่ร่าเริงเข้ากับคนได้ง่ายปกติถ้าคนเยอะๆนี่เขาจะไม่ยอมเลยครับ
ไม่เคยเห็นรอตไวเลอร์อะไรเชื่องขนาดนี้มาก่อนอ่ะ
ติงตองไปแล้วครับ
เออ ผมจับได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
ได้ครับ
ลีโอจับเลยได้ครับไม่กัด
ลีโอ ลีโอ ลีโอ
จับเลยครับ
จะจับยังไงมันจะงับจะงับอยู่ตลอดเวลา อ่า โอ้ นี่ไง
โอ้ไปเร็วเกิน
วิธีการฝึกร็อตไวเลอร์แตกต่างจากฝึกตัวอื่นไหมครับ
ก็ใกล้เคียงกันแต่แค่รายละเอียดห่างกันหน่อยนึงเพราะเขาเป็นสุนัขใหญ่ จะจับค่อนข้างได้ยากกว่าเพราะน้ำหนักตัวเขาเยอะด้วย
เคยโดนตัวนี้กัดไหมครับ
ไม่เคยครับแต่ก็ทำท่าเหมือนกันแรกๆมาขู่เหมือนกันครับดุดุเหมือนกันขู่
เออ แล้วเอาเขาอยู่ยังไง
อยู่ก็แล้วก็ทำโทษเนี่ยโดยการวิธีถ้าเขาผิดอะไรมากแล้วก็จะกระตุกเงี้ยครับ
อืม
ก็บอกเขาหลายๆครั้งเขาก็รู้ครับว่าอันนี้ทำแล้วโดนลงโทษมันไม่ดี ก็ต้องทำไม่ได้นะต้องหยุด
แล้วหลังจากมาฝึกเคยเอาไปประกวดยังครับตัวนี้
ก็เขาเพิ่งลงประกวดได้สามงานเองครับ ตอนนี้คะแนนสะสมขาดประมาณยี่สิบแต้มก็จะเป็นไทยแชมป์แล้วครับ
อีกยี่สิบแต้มจะได้เป็นแชมป์
ครับตอนนี้เหลืออีกงานหนึ่งแต่มีแปดรอบคืองาน
งานซีคอนบางแค
ครับซีคอนบางแค
จริงป่ะ
จริงครับ
อ่ะงั้นผมรอไปดูไอ้ตัวนี้ประกวดแล้วผมจะไปลุ้นว่าตัวนี้จะได้แชมป์หรือเปล่าโอเคไหมโอเคไหม
ได้ เดี๋ยวเราได้แชมป์ต้องถ่ายรูปร่วมกันเลยโอเคโอเคครับ
โอเคไหมโอเคไหม อ่า
โอ้ลุก
โอลุก
ไป
เออเก่งมาก
ทางนี้
<laughs> นู่นเร็วเล่นกับพี่เขาเร็ว ไปลุย
ทางนี้มา ไป
เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับสุนัขสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อว่าโหดอย่างรอตไวเลอร์เนี่ยนะครับคุณนัทก็ยังสามารถฝึกให้ยืนนิ่งๆได้แบบนี้ไม่เหลือความโหดของมันเลยแม้แต่น้อยครับ